อืมเรามากินข้าวดีกว่า วันนี้อยู่วันนี้เป็นวันหยุดเนาะของสวีเดน คือวันที่พระเยซูคริสต์เปิ้นเสีย <laughs> เพราะฉะนั้นเลยไม่ได้ทำงานหยุด ก็เลยมาทำกับข้าวกินนี่เราจะมาอวดกับข้าวกันนี่คือปลาทู นี่คือปลาทูปลาทูไทยสามตัวร้อยหกสิบห้าคนร้อยหกสิบห้าเอ้ย เอ้ยไม่ใช่หกสิบห้าคนหกสิบห้าคนสามสองร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทสามสี่เอ้ยสี่หกหกไม่ใช่สามมันหกสิบห้าสามหกสิบแปดโอ้สองเกือบสองร้อยบาท มันเกือบสองร้อยบาทเนาะได้สามตัว แล้วมีบะแตงบะแตงนี่มันตกอยู่อืมสิบสิบแปดคน ซื้อที่อีกาบะแตงสดสดมันหวาน <laughs> สิบแปดคนแล้วก็มีนี่น้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิตับคนเดียว แล้วเราก็มีผัดผัก ผัดเห็ดผัดเห็ดเห็ดนี่สามสิบเก้าคนสามสิบเก้าคนร้อยร้อยยี่สิบบาท <laughs> รวมซอส <laughs> วันนี้ข้าวกินไข่ตัวแล้วมีวิตามิน อันนี้เบียร์ <laughs> เบียร์นี่มันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเราดูกัน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ บอเมาเหมือนกันนะมอกน้อยเดียว คือมันบางครั้งเนี่ยมันอยากกินเป็นเตื่อตอนอยู่ที่อันตอนอยู่ที่อันบ้านเฮานะไม่ใช่ใครกินนะพอมาที่นี่มันเขากินกันเขาก็เลยกินพ่อง ก่อนที่เขาจะกินข้าวเขามาโจดเบียร์กัน <laughs> เบียร์เบียร์เพอะปากเรานะ <laughs> ใครอยากล้ำเบียร์เพอะปาก <laughs> เบียร์นี่มันล้ำนะแต่ว่าเบียร์กับแจ้กันเนี่ยโมโมจิโต้โมจิโต้อืมชื่นใจ เวลากินข้าวห้ามอู้ถึงการเมืองเนาะ <laughs> กินข้าวโชว์ดีกว่า ใครกินก็มากินด้วยกันได้นะ <laughs> อย่ามาเฮ้อโทรมาก่อนเนอะอยู่สวีเดนไหม <laughs> จะได้เตรียมกับข้าวไว้ให้ <laughs> ถ้าใครมา ก่อนอื่นเราจะกินอย่างก่อน น้ำพริกกะปิเนาะ น้ำพริกกะปิผัดเห็ดดีกว่า ปลาทูผัดเห็ด น่าจะเริ่มอยู่ อืม มันแซ่บดี <laughs> น้ำพริกนี่เผ็ดนะ แต่บักถึงขั้นออกหูบ้องๆ วันนี้วันหยุด <laughs> เลดี้ มันมากินปลา ปลาของประเทศไทย <laughs> กว่าจะได้กิน ฝากมันซื้อเจ้า พอดีคนมันใจดีมันมาเอาเงินเขา ขอบคุณเนาะ ฝรั่งใจดี เขียนให้แล้วอันฝากซื้อ เสี่ยงไปอัน แปดร้อยคนน่ะ ถ้าจะเกือบเป็นสามพันบาทไทยวะน่ะ มันมาเอาเงิน อ่าแฟนก็บอกว่าโคอ้อยเหรอ เธอมาซื้อปลากิน <laughs> แพงไม่แพง <laughs> แพงแบบ แพงขนาด <laughs> เนื้อปลาก็ตัวน้อยเดียวล่ะ <laughs> ปลาตัวมันน้อยแล้วมันลำเนาะ มันจะเหมือน จริงปลาแซลมอนนี่ปลาเลอะนะ แล้วเขา เขาชอบกินปลาไทยอ่ะ มันลำอ่ะ คู่กันกับน้ำพริกกะปิ ผัดเห็ดก็ลำลำ ผัดเห็ดใส่อันหนึ่งเนาะ ผักขึ้นฉ่ายอ่ะ อืม วันนี้เขาใส่ป่าไปด้วย ใส่ปลาแซลมอน มันอร่อย พอเรากินก็สิเป็นล้ามอะเนาะ <laughs> ถ้าอยากกินแซ่ยอดมะขามนะ ยอดมะขามกำลังออก แล้วเราอยู่ Chiangmai เราไปเด็ดอร่อยตามข้างหัวไปเลอะ แบบไม่ต้องซื้อ เราเอามายำลำ ลำโคตรโคตร <laughs> ถ้ากินกับฝรั่ง ห้ามใช้มือ นี่เขากินคนเดียว <laughs> กินคนเดียวใช้มือได้ <laughs> ฝรั่งบอกเสียมารยาท <laughs> เขากินคนเดียวเขาดูตั้งเมิบ <laughs> มือพ่อแม่เข้ามาสองมือ นี่ถ้าอยู่ในป่าเขาก็ต้องใช้มือนะมึงอ่ะไปมีจ้อนเขากิน แฟนนี่นะ กินละเอียดละออนะต้องมีจ้อน ถ้าเธอไป อยู่ในป่าเธอเนี่ยไหนมันไปมีหันจ้อนอ่ะมึงอ่ะ มันต้องใช้มือทั้งนั้นน่ะ เขากินไข่ เสียอย่างเดียวน่าจะไปเอาก้างคำคอนั่นน่ะ <laughs> ไข่ต้ม ข้าวนี่มันต้องมีไข่ต้มเนาะ มันถึงจะลำ แม็กกี้ ใส่แม็กกี้ อืม แซ่บ กินข้าว ถ้าเป็นอีแอมเนี่ยอีแอมมันจะ <laughs> เลี้ยงข้าวไม่ไปกล้ากิน <laughs> อืม แอมไซยาไนด์อ่ะ กินผักสดนักๆจะได้แบบ จะได้แบบเป็นโรค ผู้ไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐ <laughs> พันเห็ดลำ ผัดเห็ดใส่น้ำมันหอย โคตรอร่อย <laughs> ปลาทูนี่อัน อยู่ที่นี่นี่ ถ้ากินก้างได้ก็จะกินน้ำแป้ง <laughs> บ้านเราจะได้สามตัว สห้าบาทเนาะสามสิบเนี่ยมันถึงมาเกินห้าสิบ นี่เป็นสองร้อย กินอยู่ ถ้ามันอยาก <laughs> คนที่นี่ถ้าหมูจัก <laughs> ปลาทู เพราะว่าแฟนว่าปลาตัวน้อยเดียวอีหวะ ไม่ได้กินปลาทูเพื่อกินหางมันน่ะสำคัญนะ อืม อืมหางมันนี่มันเป็นเหมือน มันบำรุงกระดูก บำรุงกระดูกฟัน <laughs> เคี้ยวไปดีกับปวดเนอะมันเอาแมะเคี้ยวหักกันนะมันกรอบ วันนี้เนี่ยเราจะกินอันเนี้ยแม่ค่ำก็จะกินอันเนี้ยมาเดี๋ยวนี้ แม่เจ้ากับแม่ตอน เนี่ยกินมื้อนี้อยู่เดี๋ยวค่ำมากินล่อม กินผักสดจ้ะ <laughs> นี่มันเป็นผักสลัด อืมบะแตงเนี่ย มันแปลงนะแกนได้ได้ก็อืม สองแถบ อืมหกสิบบาท หกสิบบาทเขียวๆเนี่ยมันต้องปัดขว้างกินได้เลย มันหวาน แต่ก็เหมือนคนที่นี่อืมเปิ้นก็ลวกเหมือนนะ บางทีบะแตงที่มันขมนะเขาเอามาลดราคาเนาะ เหลือสักสิบคนอ่ะ มันขม มันไม่ค่อยซื้อกิน เพราะว่ามันซื้อไปแล้วมันขมอ่ะ เสียเวลา กินโมกิโต้ มันก็นี่มันเป็นเบียร์กระป๋องของสวีเดน กระป๋องเหมือนบ้านเฮาเนาะเนาะ <laughs> แต่ว่ากระป๋องที่นี่เปิ้นขายได้หนึ่ง หนึ่งโครน หนึ่งโครนนี่สามบาทสามตังค์ แต่ว่าบ่ต้องไปเซาะเก็บนะ แต่ละบ้านเปิ้นเก็บไว้หมด เพราะว่ากระป๋องเนี่ยเวลาเราไปห้าง มันจะมีที่จอมเนาะ เราก็ไปจอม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  สมมติว่าได้สามสิบคนเนี่ย สามสิบคน ห้าสิบคนก็แล้วแต่ ถ้าซาว ถ้าซาวอันก็จะได้ซาวคน เราก็จะเอาไปซื้ออาหารก็ได้ หรือว่าเราจะ เอาอันเป็นเงินสดมาก็ได้ อืม แต่ว่าบ่ต้องเสาะหา เพราะว่าแต่ละบ้านเปิ้นเก็บกันทั้งนั้น เวลาถึงเวลาได้นักๆมาเขาก็เอาไปขาย บ้านไผ่ก็เก็บ บ่ใช่เหมือนบ้านเฮานะ มันขี้ค้านกันเนาะ มันก็เอาอันนี้ไปขว้าง อันนี้เปิ้น เก็บบ้านไผ่บ้านมัน อืม แต่ขวดเบียร์เนี่ยขว้างมาเลยเปิ้นมีไผซื้อ ไอ้พวก ไอ้พวกนั้นทำพวกหนังสือพิมพ์ พวกหนังสือทั้งหลายแหละบ่มีไผซื้อ ขว้างได้เลย ไม่มีใครซื้อเลย จะมีกระป๋องโค้ก แล้วก็อันเนี้ย ที่ขายได้อะ ขายได้ถ้ากระป๋องโค้กนี่สองคนเนาะ เพิ่นหมายความว่าถ้าเปิ้นขายอันนี้อยู่ สามสิบคน สามสิบคน อ่าเปิ้นจะคิดแค่กับกระป๋องนี่หนึ่งคนเนาะเป็นสามสิบเอ็ด ถ้าเป็นโค้กนี่สมมติโค้กเอ่อโค้กมันจะขายประมาณ สาวคนเนาะประมาณหกสิบหกสิบกว่าบาทไทยหกสิบเจ็ดสิบอะ เพราะจะอันนั้นมันเพื่อจะคิดก้าขวด ขวดละสองลิตรนะสองคน อยู่อยู่เมืองนอกเริ่มชิน <laughs> มันไปกินมากก็กัดตองแล้วบัดเดี๋ยวนี้ บัดเดี๋ยวนี้ บัดเดี๋ยวมันมีหิมะแล้วนะ มันจะแดดอย่างเงี้ย ถึงแม้วันถึงเมื่อคืน แดดตลอด หิมะหายไปหมด แดดจนแม่วันก็แดดเมื่อคืนก็แดด แดดยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะจะอั้นหลับตื่นบางทีก็ตื่นประมาณตีสาม สะดุ้งตื่นแล้วมันนอนบ่หลับเนาะ มันได้สะดุ้งตื่นหรอก เพราะจะอั้นก็ พยายามนอนไปเลยเปื่อยนะกะแค่นอนไม่ได้ก็นอน มาเหมือนบ้านเฮานะบ้านเฮานี้ค่ำมามันก็คือมืดเนาะเช้ามาก็คือสว่าง แต่ที่นี่มันเหมือนกัน <laughs> ที่นี่จะมืดก็ช่วงที่ ช่วงนี้หิมะ หิมะนี่ถ้าหิมะใกล้จะลงนี่สามโมงเย็นมืดตื้อปือละ อืมแล้วก็จะสว่างปุ้นเก้าโมงเช้า มืดมืดแตะมืดว่า แต่ถ้าหน้านี้ขึ้นมาบ่มืดสว่างยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่มันดีตรงเราไปแอว เวลาเราไปแอวนู่นแอวนี่อ่ะถ้าเราไปแอวอ่ะดีนะ <laughs> มีเมื่อคืนมันสว่างเพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถเนาะ มันก็จะม่วนไงมันแดดตลอด เวลาเราไปแยกการเรามาสักสองสามทุ่มนี่ มันก็โอเคอยู่ มันเดี๋ยวนี้กินไปกินมาเริ่มตาลายเนาะ แค่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาได้ เหล้าสามสิบห้าดีกรีได้ซื้อมาเนาะ <laughs> เชี่ยงชุนอ่ะ อิ่มอิ่มอิ่ม